ไฝกลับมาแล้ว โอ้ยแม่เอ๋ยขนลุกไม่ไหว แฟนคอนหลิงออม Her and Her Fancon มันไม่ใช่งานธรรมดานะลูก แต่นี่มันคือพิธีรวมญาติของด้อม ที่หัวใจเต้นพร้อมกัน คนทยอยเข้าฮอกันตั้งแต่เช้ายังกับแจกทองฟรี แต่บอกเลยของฟรีไม่มี มีแต่ความรักที่แพงมาก เพราะแค่ได้เห็นหลิงออม ยืนอยู่บนเวที โอ้ยเจ๊เหมือนโดนร่ายมนต์รักสะกดทั้งใจด้วยพลังสองคนนี้ นี่คือนักแสดงหญิงสองคนค่ะ ไม่ใช่นักร้องไอดอล ไม่ใช่เกิร์ลกรุ๊ปแต่พลังมันเกินร้อยยิ่งกว่าคอนเสิร์ต บี ที เอส อีก พี่หลิงน้องออม กับเคมีที่ทำให้โลกหยุดหมุน แม่แม่พูดตรงนี้เลยนะ เคมีของคู่นี้มันไม่ใช่แค่เข้ากัน มันทะลุจอ เจ๊ดูไปคือใจเต้นไม่เป็นจังหวะ แต่คำว่าคุณไม่มีสิทธิ์ตอนนี้ พี่หลิงมีสิทธิ์แล้วนะคะไปพูดแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ พอเห็นหน้ากันเท่านั้นแหละ เอ้า ทั้งคู่หน้าแดงพร้อมกัน เจนี่แหละต้องรีบหายใจลึกกลัวความดันขึ้น คือมันไม่ได้แค่หวาน แต่มันละมุนแบบที่แฟนด้อมพูดว่าถ้าใจไม่แข็งจะละลายตายตรงนี้ แม่ปลอมขาอย่าต๊อบพี่เขาบ่อยนะลูก ประโยคนี้คือที่สุดของงาน วันนี้ชีลืมพกทะเบียนสมรสมาค่ะ โอ้ยเจ๊แทบตกเก้าอี้ เคมีมันไม่ได้อยู่แค่ในซีรีส์เพียงเธอหรือใจซ่อนรักแล้วนะลูก แต่มันอยู่ในเซลล์ของอากาศรอบฮอ เสียงร้องที่ทำฮอสะเทือน สาวอีสานรอรัก ผู้สาวกาฬสินธุ์นี่คือคอนเทนต์ที่ไม่มีใครกล้าทำแต่หลิงออมทำให้มันเป็นตำนาน เสียงน้องออมคือใสแบบสะใภ้อีสานของจริงเลยแม่ ส่วนพี่หลิงร้องเพลงลูกทุ่งแล้ว feel ผึ้งป่ากาฬสินธุ์เพราะเสนาะหูมาก คือดูแล้วจะร้องไห้ ไม่ใช่เพราะเศร้า แต่เพราะภูมิใจ พลังของสองคนนี้มันไม่ใช่แค่ร้องเก่งเต้นเป๊ะ แต่คือใจมันถึง เวลาซ้อมก็น้อย แต่งานออกมานี่อย่างกับซ้อมกันมาสิบชาติ เจ๊ต้องขอพูดแทนแฟนๆทุกคนเลยนะคะ ความสำเร็จของหลิงออมในแฟนคอนนี้มันไม่ใช่ของสองคน แต่คือของทั้งทีม ทีม production ทีมไฟ ทีมเสียง ทีมซ้อม คือทุกคนเทใจให้หมด พวกเราดูแล้ว รู้เลยว่าเขาตั้งใจสุดชีวิต ไม่มีใครมาเล่นๆงานนี้เลย แค่เห็นหลิงออมยิ้มให้กัน แม่ๆก็ยืนปรบมือรัวๆ น้ำตาไหลเลยลูก พอมีช็อตสบตากันที โอ้ยเจ๊อยากตะโกนไปจดทะเบียนกันเลยลูก คือทั้งคู่ไม่ต้องพูดเยอะเลย สายตาเล่าเรื่องหมดแล้ว เรื่องสั้นหมื่นล้านความรู้สึกมันไม่ใช่แค่แฮชแท็กแต่มันคือความจริงที่อยู่ตรงนั้น เจ๊ดูไปคือยิ้มจนแก้มตึง แล้วถ้าตอนที่พี่หลิงเดินเข้าไปใกล้ออม แล้วออมหลบตาแบบเขินๆ แม่จ๋าโลกหยุดหมุนจริงๆ ชื่อแฟนคอนมันคือ Impact แล้วมันก็ Impact สมชื่อจริงๆ เพราะไม่ว่าใครจะอยู่ที่ฮอลล์หรือดูผ่านหน้าจอ ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือคู่ที่ทำให้เรารู้สึกถึงคำว่ารักอย่างบริสุทธิ์ ไม่ต้องมีจูบ ไม่ต้องมีฉากหวานเวอร์ แต่แค่ยืนข้างกันก็ใจละลาย แฟนด้อมร้องไห้ แฟนด้อมกรี๊ดเจ๊เองก็สำลักข้าวโพดคั่วไปสามเม็ด หลิงหลิงควอง ออมกรณ์นภัสสองคนนี้คือแรงบันดาลใจของคำว่าทำงานด้วยใจรัก ไม่ต้องใช้กระแส ไม่ต้องพึ่งดราม่าแค่มีพลังความจริงใจกับความผูกพันของคู่ที่เข้าใจกัน และสุดท้ายเจ๊ขอพูดแทนทุกคนในด้อมว่าพวกหนูเก่งมากลูก ภูมิใจสุดหัวใจเลย ขอให้พลังความรักของหลิงออม อยู่คู่กับแฟนๆไปอีกนาน และอย่าลืมนะลูก งานนี้เจ๊ไม่ได้ร้องไห้เพราะซึ้งอย่างเดียว แต่ร้องเพราะภูมิใจในตัวลูกๆสุดๆ สุดท้ายนี้ใครที่ยังไม่เคยสัมผัสพลังของหลิงออม ขอให้เปิดใจดูสักครั้ง แล้วคุณจะเข้าใจคำว่าแฟนคอนที่เต็มไปด้วยความรักจริงๆ โอ้ยแม่เอ๋ยเจยังอินไม่หาย งานนี้คือที่สุดของที่สุดจริง ๆ ค่ะ ใครยังไม่ได้ดูหลิงออม Her and Her Fan Con ต้องไปดูนะจ๊ะ แล้วจะเข้าใจเลยว่าทำไมเจ๊ถึงร้องเสียงแหบขนาดนี้ รักนะหลิงออม รักด้อมนี้ทุกคนเลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊แรงๆหน่อยนะลูก กดแชร์ไปให้เพื่อนในด้อม กด sub ให้เจ๊ด้วย เพราะยอด sub คือกำลังใจของเจ๊จริง ๆ แล้วอย่าลืมคลิปหน้าเจ๊จะพาไปเมาส์ต่อแบบจัดเต็ม ไม่ว่าหลิงออมจะขยับตัวไปทางไหน เจ๊จะตามไปเชียร์ทุกมุมโลกเลยบ๊ายบาย เจ๊ไฝบันเทิง รักทุกคนเด้อ